สวัสดีครับกลับมาพบกับวิเคราะห์บอลทุกวันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ทีเด็ด3คู่และเรียงให้ฟังกันไปเริ่มที่คู่แรกนะครับศึกพรีเมียร์ลีกวูฟแฮมตันเปิดบ้านเยือนของแอสตันวิลล่าครับคุณแต่เวลา3ทุ่มราคาตอนนี้วิลล่าต่อปอนะครับความน่าจะเป็นวันนี้ทีมเยือนวิลล่านะครับดูดีมีภาษีกว่าพอสมควรนะครับแม้ล่าสุดจะพลาดท่าแพ้ให้กับแมนยู 0-1 แต่ฟอร์มช่วงหลังถือว่าเข้มเอาเรื่องครับ11 เกมลีกที่ผ่านมาเก็บชนะถึง8นะครับเสมอ2แพ้ไปแค่นัดเดียวและยิงร่วมๆ18 ประตูเดียวนะครับส่วนทางกับเจ้าถิ่นนะครับวูฟแฮมตันที่3เกมท้ายในลีกพังยับเยินนะครับแพ้2ชนะ1โดนยิงร่วม8ประตูครับล่าสุดแพ้เละเทะกับไบรตัน 0-6 อีกด้วยถือเป็นแมตช์ที่ทำลายความมั่นใจชนิดสิ้นซากนะครับจริงอยู่การให้เล่นในบ้านวันนี้นะครับทำให้พวกเขาดูดีขึ้นทว่าสไตล์เกมรุกของทีมเยือนช่วงนี้นะครับเปลี่ยนไปด้วยความดุดันอันตรายนะครับฉะนั้นไม่แปลกขอเทใจไปที่วิลล่านะครับวันนี้คู่แรก คู่ที่2ครับยังอยู่ในพรีเมียร์ลีกนะครับสเปอร์เปิดบ้านเยือนของคริสตัลพาเลซนะครับตั้งแต่เวลา3ทุ่มเหมือนกันราคาตอนนี้สเปอร์ต่อครึ่งควบนะครับความน่าจะเป็นวันนี้นะครับสำหรับแมตช์เนี้ยขอวัดใจไปต่อกับเจ้าบ้านครับหลังเปลี่ยนคนคุมบังเหียนเป็นหนที่3แล้วนะครับแม้ว่าผลงานช่วงหลังจะพังไม่เป็นท่าก็จริงแต่เกมรุกก็ยังถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีไม่มีแผ่วครับหลังกดไปทั้งสิ้น8ประตูตลอด4เกมที่ผ่านมานะครับขอเพียงเกมรับเล่นรัดกุมมีสมาธิมากกว่านี้นะครับเชื่อว่ายังไงก็เก็บแต้มในศึกลอนดอนดาร์บี้ครั้งนี้ได้ไม่ยากครับสอดคล้องกับคู่แข่งคริสตัลพาเลซเนี่ยค่อนข้างมีปัญหาเกมรับเหมือนกันนะครับล่าสุดเนี่ยเกือบไม่รอดครับหลังเอาชนะเวสต์แฮมฉิวเฉียดนะครับ4-3อย่างไรก็ดีทริปเยือนครั้งนี้ดูทรงไม่ง่ายครับไม่แปลกใจที่เปิดเรทเป็นรองพอสมควรนะครับฉะนั้นไม่น่าจะเหลือภาพรวมต่างๆทั้งสองฝ่ายนะครับแนะนำให้อยู่ต่อรอรับทรัพย์ดีกว่าครับคู่ที่2ไปที่สเปอร์นะ คู่สุดท้ายครับยังอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านเยือนของเบรนท์ฟอร์ดตั้งแต่เวลา 5 ทุ่มครึ่งราคาตอนนี้เจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะครับต่อลูกควบนะความน่าจะเป็นนะครับบอกเลยว่าสำหรับลิเวอร์พูลเนี่ยแนะนำให้ตรงข้ามทุกกรณีครับเพราะพวกเขามาพร้อมกับผลงานเฉือนหวิว4เกมท้ายในลีกนะครับขนาดยิงเยอะแล้วก็เสียเยอะไม่ต่างกันครับฉะนั้นไม่แปลกใจขอเทใจไปบอลรองลุ้นสบายกว่าครับเนื่องด้วยทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยกำลังฮึกเหิมนะครับไม่แพ้ใครมา3นัดในลีกแล้วนะและเก็บชนะถึง2นะครับแถมยิงรวมๆกัน5ประตูซึ่งเป็นการเสมอแอสตันวิลล่านะครับและทุบเชลซี 2-0 ไปอัดฟอเรสต์อีก 2-1 นะครับ ปิดท้ายนะครับด้วยสถิติการพบกันเป็นฝ่ายเปิดบ้านชนะไม่ยากเย็นมา 3-1 นะครับมองแล้วมีโอกาสสูงที่จะไม่แพ้กลับออกไปครับหรือเต็มที่ก็ไม่ขาดครับฉะนั้นคู่สุดท้ายลองที่เบรนท์ฟอร์ดนะจบไปแล้วนะครับ3คู่แล้วเรียงให้ฟังกันอีกทีคู่แรกนะครับไปที่วิลล่าคู่ที่2ไปที่สเปอร์ครับคู่สุดท้ายลองที่เบรนท์ฟอร์ดนะ ขอให้เป็นค่ำคืนที่ดีหนึ่งคืนนะครับก่อนจากการฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆทุกวันสำหรับนี้ไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ